ตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับน้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่นะคะและ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีค่าไม่หลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ วันนี้น้องโซ่ขึ้นเร็วนะคะ วันนี้วันนี้วันอาทิตย์นะคะ น้องโซ่จะออกไปข้างนอกนะคะ น้องสาวโซ่จะออกไปข้างนอกนะคะ วันนี้ก็เลยขึ้นเวทีเร็วนะคะ ไปซื้ออุปกรณ์การเรียนการเขียนนะคะ ทุกคนหนูกลับบ้านแล้วกลับมาอุปกรณ์การเรียนการเขียนหนูก็เมิดนะคะ ทันอยู่แล้วกาชาตินะพี่วิรัตนะ ทันอยู่แล้วนะพี่วิรัต ใช่ไหม กาชาติหนูทันอยู่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะขออนุญาต ลองส่งไปในบ้านดูซิจะมีใครเข้ามาดูบ้างไหม จะมีใครเข้ามาดูบ้างไหมนะคะ ตั้งแต่กลับมุกดาหารนี้พี่ๆไม่เข้ามาให้กำลังใจน้องโซ่เลยนะคะ พี่ๆก็หนีโซ่ไปเลยนะคะ หนีไปเลยนะคะ กาชาติทันอยู่นะพี่รัตเพราะวันนี้หนูขึ้นเร็วนะ นะพี่วิรัตนะ คือเนาะไม่มาเอาที่บ้านเข้าบ้านสิจะได้เอาเนี่ยห้างเมื่อเช้านะคะหุ้นเช้าโอ้โหแบบปังมากนะคะตั้งแต่ลาวเอ็กตร้าตั้งแต่สันติ มีสันตินะคะมีอัน ดูกินแก้วมังกรนะทุกคนมีสันติมีประชาชนนะคะประชาชนลาวแล้วก็ เอ็กตร้าอาเซียนนิเคลาวทีวีนะคะห้างน้อย เอช ดี น้อยสตาร์ไต้หวันเกาหลีนะคะมีหมดนะคะทุกคนในบ้านโอ้โหเดี๋ยวไม่เชื่อไม่เชื่อใช่ไหม ปังมากใช่นะคะปังมากเนาะพี่ every every time เนาะปังมากเนาะใช่ไหม ไม่เชื่อใช่ไหมเดี๋ยวน้องโซ่ให้ดูนะคะ ตั้งแต่เช้าเนี่ยทุกคนตั้งแต่เอ็กตร้าเลยเห็นไหม ตั้งแต่เอ็กตร้า เข้า บนล่างด้วยนะถ้าลูดนะคะ ลาวทีวีก็เข้าบนล่างนะคะแต่ต้องลูดนะลาวทีวีนะคะ อืม สันตินะคะสันติกับประชาชนก็เข้าเดี๋ยวให้ดูเด้อ ให้น้องโซ่ให้ดูนะ ถ้าใครอยากได้สันติประชาชนลาวนะคะบอกน้องโซ่นะสำหรับในบ้านทุกคนอุ้ย มีคนถูกเยอะเลยนะคะ น้องโซ่ไม่ได้ดูเลย ทานทานใจเย็นๆกาชาติ วันนี้พี่ไม่ต้องบอกว่าไปธุระนะพี่ พี่วิรัตนะวันนี้พี่วิรัตไม่ต้องบอกว่าไปธุระนะวันนี้อืม วันนี้วันอาทิตย์นะจะไปไหนพี่วิรัต นี่วันอาทิตย์ Sunday แล้วนะคะวันอาทิตย์นะ สาวโซ่ตั้งแต่หลังปีใหม่มาเนี่ยสวยขึ้นนะครับน่ารักขึ้นนะครับขอบคุณพี่สุมิตรนะคะหนูตัดผมใหม่นะพี่สุมิตร มันดูเหมือนเด็กไปเหมือนเด็กใช่ไหมคะ เหมือนเด็กใช่ไหมแล้วหนูผอมลงด้วยนะ แต่ขึ้นเวทีขึ้นเวทีนี่คือเหมือนอ้วนใช่ไหมยังดูแบบอวบอยู่เนาะแก้มก็ยังป่องอยู่นะคะเดี๋ยวน้องโซ่ให้ดูน้องโซ่ถ่ายรูป ล่าสุดล่าสุด พออ้วนหน่อยนิดนึงนะคะ พี่พี่บอกโอ้ยจะอ้วนอีหยัง นี่ถ้าถ่ายแบบไกลนิดนึงนะคะก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ นี่นะคะก็จะประมาณนี้นะคะ นะคะ ถ่ายไกลๆนิดนึงก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ไม่เชื่ออีกเพิ่งถ่ายเมื่อกี้นะคะนี่ อาหารเที่ยงน้องโซ่นะอาหารอาหารมื้อแรกนะทุกคน มื้อแรกของหนูก็คือจะเป็นผลไม้ผลไม้นี่ไม่ใช่อะไรนะทุกคนผลไม้เป็นผลไม้ที่น้องโซ่ น้องโซ่ไหว้มานะคะจะทิ้งก็เสียดายนะทุกคนหนูก็เลยไม่ทิ้งไหว้ธูปมานะคะไหว้ปู่ท้าวเวสสุวรรณไอ้ไข่นะคะปู่ศรีสุโธนะคะ อืม ดีกว่าไปทิ้งนะทุกคนก็เลยเอามากินต่อนะคะ เขาไม่เป็นไรหรอกน้องทุกคนเนาะ เพราะเราไหว้ที่ห้องนะคะไม่ได้ไหว้ที่อื่นหนูไม่ได้ไหว้ข้างนอกนะคะ ดูมวยใช่ไหม พูดถึงดูมวยนะแต่ก่อน <coughs> แต่ก่อนน้องโซ่เคยไปช่วยนาขายกับข้าวนะคะ ก็ทำแบบ ไก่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 ย่างใช่ไหมทุกคน ไก่ย่างซี่โครงไก่ย่างนะนะ ไปช่วยแล้วก็น้าเขาก็จะมีเป็นร้านร้านกับข้าวเนาะมีก๋วยเตี๋ยวมีอะไร จังสี่นะพี่น้อง แล้วก็จะมีมวยนะคะให้ดู เขาก็สนุกกันนะทุกคนแบบเขาชอบดูกันเนาะเขาก็เอ๊ะเอ๊ะอะไร นะคะแต่น้องสาวโซ่ไม่รู้เรื่องหรอกตอนนั้นก็ยังเด็กนะคะก็เลยเออ ทำไมเขาสนุกจังเลยอะไรจังสีนะพี่น้องมันเขาสนุกจังเลยนะคะ เขาคือมวนแท้น้องโซอ่ะ น้องโซว่าจังสีละ พี่เข้าไม่เป็นนะคะดึงพี่เข้าบ้านสิคะ พี่ชยานิด เอาคือบ่เห็นพี่ชยานิด พี่ชยานิดแอดบ้านเขียวน้องโซ่มาหรือยังคะ แอดบ้านเขียวน้องโซ่มาหรือยัง บ้านเขียวบ้านเขียวหนูแอดมานะเดี๋ยวหนูดึงเข้าบ้านนะคะ แล้วต้องบอกนะทุกคนคือในบ้านนะคะ ใครจะเอาสันตินะคะหนูหนูมีบ้านนะคะสันติมันจะเป็นช่วงเช้ามืดนะคะ แต่บ้านอื่นจะมีแค่ลาวเอ็กตร้าสตาร์ทนะคะ แต่บ้านหนึ่งนะคะจะสตาร์ทน้องโซ่ลงไปสันติประชาชนนะคะแต่เช้าเลยประมาณน้องโซ่ต้องลงประมาณตีสี่นะทุกคนต้องลงประมาณตีสี่นะคะของทุกวัน นั่นแหละนะคะ กดไลค์กดติดตามให้แล้วเด้อนะคะขอบคุณค่ะพี่ everyday every time โอ้ยแต่งชื่อให้เขาก็เป็นปะเนี่ยพี่ every time นะคะขอบคุณนะคะน่ารักที่สุดเลย สวัสดีค่ะพี่อ้วนนะคะขอบคุณพี่อ้วนนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่สวัสดีค่ะน้องสาวโซ่นะคะจากพี่บัวชุมนะคะขอบคุณพี่สาวคนสวยนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจน้องโซ่นะคะ Good morning นะคะ start now ไอ้อย่าง My heart never broken นะคะ My heart never broken again นะคะ Impossible นะคะ Impossible impossible because I'm single นะคะนามนะอืม แล้วทุกคนเนาะ หัวใจฉัน ไม่ broken นะคะ no หัวใจฉันดีมาก ยังเลยยังเลยค่ะเอาพี่ชยานิดยังเหรอคะ ลองลองอ่าทักทักบ้านเขียวน้องโซ่นะเดี๋ยวน้องโซ่ อ่าให้ในเดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปในกระดาษนี้นะคะเดี๋ยวหัน หันกล้องไปหาแนวทางนะคะ นี่เคบ่ายนี้ ได้ตัวไหนรูดนี่เคบ่ายใช่ไหม นี่เคบ่ายวันนี้นะคะทันไหมเอ่ย นี่เคบ่ายวันนี้น้องโซ่ให้สี่กับห้านะคะ น้องโซ่ใบเดียวนี้เป็นทั้งปกติทั้งพีวีแต่ว่าเสาร์อาทิตย์นะคะก็จะง่ายนิดนึงก็คือมีแค่ V นะคะมีแค่ V เสาร์อาทิตย์ก็จะมีแค่ V นะคะจันทร์ถึงศุกร์ก็คือจับได้ทั้งปกติและพีวีนะคะมันก็จะยากนิดนึงในใบเดียวนะคะ แนวทางนะคะทุกคนก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะพี่สาวแอดบ้านเขียวมานะเดี๋ยวน้องโซ่ดึงเข้านะคะพี่สาวจะลง ชอบเอาแนวทางไหนก่อนเพราะว่ามี บ้านหนึ่งนะจะมีสันติแล้วก็ประชาชนนะคะ แล้วก็บ้านที่สองก็จะเป็นลาวเอ็กตาสตาร์นะคะ เพราะจะไม่เหมือนกันนะคะ <laughs> Yes อืม อะไรคะนี่ นี่นะคะ Never run never broken heart ลามิสี่กับห้านะคะสี่กับห้านะคะสี่กับห้าสี่กับห้านะคะ ใช่ cannot my heart never broken นาน my heart my my heart never broken นะคะ because uh I talk with them นะคะแบบอืม him give me talk with family นะคะ with sister and then with mom with mother นะคะ him okay นะคะอืมใช่ not same like you นะอืม Up to you up to you you single you single นะคะ up to you นะคะแอมก็ single นะคะ single นะคะ โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราไปเอาแนวทางกันนะคะพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นได้น้องโซ่ก็งูงูปลาปลาจังไม่ได้พูดกับน้องโซ่เนาะทุกคนอ๋อพี่สาวพี่สาวบอกว่าอะไรนะขายของขายของไม่ทันได้ยินอ๋อพี่สาวบอกว่าขายของเลยไม่ได้ยินน้องโซ่พูดนะคะได้ไหมพี่สาวเดี๋ยวหนูให้ดูอีกรอบนึงก็ได้นะคะน้องโซ่ให้ดูอีกรอบนึงก็ได้เนาะเดี๋ยวน้องโซ่ให้ดูอีกรอบนึงก็ได้นะคะเมื่อคืนน้องสาวก็โทรมาได้นะเมื่อคืนคุยกันจนหนึ่งชั่วโมงนะทุกคนนี่เคนะคะพี่สาวนี่เคแล้วก็พี่วิรัตจีนนะจีนอ่ะจีนจีนได้แล้วเนาะเอาห้างนะคะห้างอ่าโอเคห้างกาชาติอยู่ไหนเอ่ยลาวสตาร์เอาไหมนี่ลาวสตาร์ลาวสตาร์เอาไปใส่ละห้างห้างให้แล้วเนาะกาชาติเอากาชาติน้องโซยังไม่ลงทุกคนกาชาติหนูยังไม่ลงนะเดี๋ยวให้หนูให้ดูกาชาตินะคะกาชาติหนึ่งกับสามนะ โอเคนะคะ แนวทางของวันนี้นะคะ ทุกคนแล้วน้องโซ่จะออกไปข้างนอกแล้วทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวให้ก่อน หนึ่งเก้านะคะ มาตัวชอบเลย ห้าศูนย์หลุดนะคะ แปดห้าหลุด หกห้าเข้า เม็ดเดียว ตัวเด่นก็เข้านะคะ หกสองเข้าเม็ดเดียวนะคะ ดีนะไม่หลุดแปดนะทุกคน ไม่งั้นสลบ เก้าหกนะคะ โอ้ยนั่นแน่น้องโซ่บอกว่าอะไร น้องโซ่ไม่ได้เอาหกเก้าวาสัน ขอขีดตัวหนึ่งก็เลยไม่ขีดเมื่อวานนะ แต่ใครรูดหกก็มาอยู่หกเก้าเนี่ย สามหกนะคะ สองหนึ่งหลุด แต่เมื่อวานตอนน้องโซ่ขึ้นเวทีใช่ไหมพี่ๆได้ยินใช่ไหมคะ นะคะ พี่ๆแม่ๆเห็นไหม ที่น้องโซ่เขียนไปก็อาจจะไม่เห็นก็ได้นะคะ สำหรับใบน้อยนะคะ ก็จะเป็นเจ็ดห้านะคะ บวกลบคูณหาร สิบเก้านะคะ สามนะคะ บวกลบคูณหารได้เบิ้ลยี่สิบสองนะคะ แปด หนึ่งนะคะ บวกลบคูณหารได้ สามสิบห้า ตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นหก สี่นะคะ บวกลบคูณหารนะคะ ได้ หกสิบแปด เม็ดเดียววันนี้นะคะ เม็ดเดียววันนี้ให้รูดนะคะ เม็ดเดียววันนี้โหจับยากนะทุกคน สาม สามกับห้าละกันนะคะ สามกับห้า สามกับห้านะทุกคน สำหรับสามนะคะก็จะเป็นสามศูนย์วันนี้ขึ้นเร็วนะคะพี่ๆก็เลยไม่มาเนาะ สามสอง สามสี่ สามห้านะคะ สามหก สามเจ็ด สามแปดแล้วก็สามเก้านะคะ พี่ๆแม่ๆชัดไหมคะเห็นชัดไหมเอ่ย ตัวที่น้องโซ่ชอบนะคะก็จะเป็นสามสอง สามห้า สามหก สามสองสามห้าสามหก สามเก้า สามสุดท้ายนะคะสามสุดท้าย เขาเป็นสามแปดนะคะ สำหรับตัวชอบนะคะตัวที่ชื่นชอบเนาะ ตัวที่ชื่นชอบนะคะวันนี้นะคะ ตัวที่ชื่นชอบวันนี้ ก็จะเป็น สามหกสามเก้านะคะ สามหกสามเก้า สำหรับตัวเน้นนะคะ ก็จะเป็นหนึ่งเก้า เจ็ดห้านะคะ สำหรับชุดเด่นนะคะ สี่แปด นี่อย่าลืมกลับหนึ่งหกนะพี่ๆ หกแปดนะคะกลับด้วยก็ดีเก้าแปด ตัวสุดท้ายนะคะตัวสุดท้ายของวันนี้นะคะก็จะเป็น สามสองนะคะชนเม็ดเดียว สำหรับเบิ้ลวันนี้มีนะคะมีหนึ่งหนึ่งนะคะ มีสองสองนะคะวันนี้มีเบิ้ลนะทุกคน มีหนึ่งหนึ่งแล้วก็สองสองนะคะหนูคำนวณเจออยู่นะ สำหรับสามที่นั่งนะคะก็จะเป็น สองสามห้านะคะวันนี้ขึ้นเร็วนะคะ สามหกเก้านะคะ สี่ห้าแปด หกแปดสี่นะคะโอเค จดไว้แค่ไว้นะคะเดี๋ยวน้องโซ่จะลงแล้วนะคะเพราะจะไปธุระนะคะ ก่อนออกไปนะคะน้องสาวโซ่ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆนะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ น้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกด love กดไลค์นะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องโซ่นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เวลาเดิมนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ก็เลยขึ้นเร็วนะคะ กราบสวัสดีจ้า